ครับ การออกกำลังกาย การสร้างเป้าหมายในการออกกำลังกาย นะครับ อย่างน้อยๆให้เราตั้งเวลาในการออกกำลังกาย ว่าวันนี้ สิบห้า นาที สามสิบ นาที นะครับ เป็นแรงผลักดันให้เราออกกำลังกายนะครับ นะครับ นึกถึงไอดอล นึกถึงคนที่เรารักครับ ถ้าเกิดว่าสุขภาพเราแข็งแรงนั้น เรายังมีสิ่งที่ดีๆกลับไปหรือทำงานได้อีกเยอะครับในการออกกำลังกาย นะครับ นึกถึงเสื้อที่เราเคยสวมใส่ นึกถึงไอดอล ที่หุ่นดีๆนะครับ นะก็ พยายามครับผมเราพยายามร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส พยายามที่จะสรรหา เครื่องออกกำลังกายที่มีคุณภาพ ไว้ต้อนรับลูกค้าอยู่มาตลอดครับในเรื่องของ Product ตรงนี้ นะครับ สินค้าก็ไม่ได้แพงครับราคาโรงงาน นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนวิถีครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ treadmill ลู่วิ่ง ระบบ recumbent จักรยานระบบ home gym หรือ Smith Machine หรือในส่วนของ Cross Trainer เครื่องเดินวงรีหรือในส่วนของ bike นั่งตรงจักรยาน นะครับหรือ ต่างๆนานาในการออกกำลังกายที่ร้านเราครับเรามีถึงขนาดหลักหมื่นถึงขนาดหลักแสน ปรึกษาได้ครับที่ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส เราขายกันแบบกันเองเรานำเสนอแบบกันเอง นะครับ มากมายหลายอย่างที่จะเจ้าหน้าที่ที่จะตอบโจทย์ได้อย่างแม่นยำถูกต้องครับมีประสบการณ์มากอย่างไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีถึงยี่สิบปีครับ นะครับเราใส่ใจใส่ใจโทษนะครับเราใส่ใจในเรื่องของสต็อกเราใส่ใจในเรื่องของสินค้าตัวใหม่ เราใส่ใจถึงความปลอดภัยในขนาดในขณะที่วิ่งนะครับเราใส่ใจในเรื่องของ การเลือกซื้อตัวสินค้า ถ้าท่าน ได้ตัวสินค้าไปแล้วออกนอกร้านไปแล้ว ให้ท่านยิ้มกลับบ้านไปเลยนะครับตรงนี้นะครับเราไม่พยายามที่จะผลักดันหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แบบกันเองในการออกกำลังกายหรือเสนอ ที่จะให้ลูกค้าได้คุณภาพที่ดีกลับบ้านไปนะครับ นะ ก็ ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส นั้น ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนวิถีครับ กาญจนวิถี เลี้ยวก็จอดได้เลยนะครับมีสินค้ามากมายที่จะคอยต้อนรับท่าน นะครับอยู่ในขณะนี้ครับนะฮะ ก็ ฝากไว้ ในเรื่องของ ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส ที่สุราษฎร์ธานีครับ product ที่เรามีอยู่ในขณะนี้มี หลาย product ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Impulse Muscle X นะครับของ ยู เอส เอ Ion นะครับของ Mercury แล้วก็ Light Paris หรือในส่วนของ Motherford นะครับ Body Spirit ดี เค City Infinity นะครับหรือในส่วนของ Gym Moss หรือ กรมิกนะครับ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับ เชิญได้ครับที่ร้าน เอ็น เจ Fitness นะครับก็ เราพร้อมที่จะดูแลท่านนะครับราคาเป็นกันเอง นะครับแนะนำจากพนักงานได้อย่างถูกต้องคุณน้ำหนักเท่าไหร่ แนะนำรุ่นไหน นะครับ นะฮะ ตรงจุด นะครับฝากไว้ให้ท่านพิจารณาร้านเราด้วยนะครับอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านที่มีสินค้ามากมายและใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับ นะครับ ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส ที่สุราษฎร์ธานีใส่ใจห่วงใยลูกค้าครับในขณะนี้ ใส่แมสล้างกินร้อนช้อนกลางทุกครั้งนะครับ อย่าลืมใส่แมสครับ นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ